วิธีการบังคับเครื่องบิน Falcon ครับผม X-66 นะครับผมนะครับวิธีการเริ่มต้นเปิดตัวเครื่องบินก่อนนะครับผมนะครับแล้วก็กดรีโมทครับผมนะครับ จะลิงก์สัญญาณเองอัตโนมัติในการเล่นคือได้2แบบแบบแรกคือใช้คันโยกสตาร์ทเครื่อง แล้วกดอีกครั้งขึ้นบินนะครับผมนะครับหรือจะใช้ระบบกดปุ่มขึ้นบินอย่างนี้ก็ได้กดปุ่มขึ้นบินครับปึ๊บ สตาร์ทเครื่องขึ้นบินครับ นะครับถ้าบินกลางแจ้งปุ๊บมีลมเข้าเกียร์ครับเกียร์2หรือเกียร์3ก็ได้บังคับกับพี่เดินหน้านะครับถอยหลังครับ ขวา ซ้าย บังคับให้แม่นยำก่อนครับขวาซ้ายให้แม่นยำก่อนเดินหน้าถอยหลังกันได้ก่อนนะครับแล้วค่อยบินสูงนะครับผมนะครับแล้วพอจะบินสูงทำไงยกกับพี่ด้านซ้ายมือครับกดขึ้นครับสูงปึ๊บ เห็นไหมครับจะสูงขึ้นทันทีครับเดินหน้าครับ ถอยหลังครับ ซ้ายครับ ขวาครับ ชัดเจนนะครับเวลาลงจอดทำได้2แบบเหมือนกัน2ลักษณะคือใช้คันโยกลงก็ได้หรือกดปุ่มลงจอดก็ได้กดปุ่มลงจอดครับดูนะ ปึ๊บกดปุ่มลงจอดจ้า ดูฮะปึ๊บลงจอดครับ ปึ๊บโอเค เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณครับวิธีการเริ่มเล่น FALCON X-66 นะครับผมนะครับทำยังไง ดึงแบตเตอรี่ออกจากตรงนี้ครับผมนะครับนะฮะแล้วก็เสียบสายชาร์จตรงนี้ครับผมนะครับนี่ฮะ ปึ๊บโอเคนะครับเสียบเข้าไปชาร์จไฟ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับกับหัวชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับรุ่นใดก็ได้ยกเว้นตัวเร่งชาร์จนะครับผมนะครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ถอดออกมาครับใส่ตัวเครื่องบินครับนะฮะใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผมนะครับเห็นนะครับปึ๊บเอาลงไปปุ๊บแล้วก็ดันขึ้น โอเคนะครับ และตัวที่จับสมาร์ทโฟนครับผมนะครับทำยังไงดูนะครับผมนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผมครับล็อก หันด้านนี้ขึ้นนะครับผมนะครับล็อกเสร็จปุ๊บล็อกโทรศัพท์มือถือได้เลยพี่ในการเล่น โอเคนะครับ วิธีการเชื่อมต่อเครื่องบิน Falcon ครับพี่กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับผมนะฮะเปิดตัวเครื่องบินนะครับนะฮะแล้วเปิดระบบ Wi-Fi ขึ้นมาครับผมนะครับเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับเป็นระบบ Wi-Fi รอสัญญาณ Wi-Fi สักครู่นะครับสัญญาณ Wi-Fi ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย KY ครับผมนะครับกดเข้าไปครับนะฮะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้รักษาสัญญาณนะครับผมนะครับเชื่อมต่อเสมอหรือว่าเฉพาะครั้งก็ได้ถ้าเชื่อมต่อเสมอเวลาเชื่อมต่อทุกครั้งมันจะต่อให้อัตโนมัติครับผมนะครับ เชื่อมต่อครับ เรียบร้อยออกครับ เข้าไปที่ตัวแอปครับพี่แอปคือ KYFPV นะครับ กดเข้าไปครับ นะครับ กด Start ครับ ครับ กล้องจะติดทันทีครับผมนะครับ โอเคนะครับ